คุณโยม บุคคลที่โกหกมากที่สุดนั้นก็คือตัวของเราเอง ทุกท่านว่าจริงหรือไม่ ถ้าจะถามว่ามีใครบ้างไหมที่ไม่เคยโกหกตัวเอง จะมีสักกี่คนที่ตอบว่าไม่เคย เพราะทุกคนล้วนแต่เคยโกหกตัวเองกันมาแล้วทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้เราทุกคนต้องพยายามฝึกตนให้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเองให้มาก การฝึกตนเองนี่ให้คนเป็นคนที่ซื่อสัตย์นั้น ขั้นต้น ต้องสำรวจเสียก่อนว่าเราอยู่ในฐานะไหนภาวะอะไร มีความรู้ความสามารถขนาดไหน กำลังใจเป็นอย่างไร สำรวจแล้วตั้งอุดมคติของชีวิตไว้ ให้พอเหมาะสมกับฐานะภาวะความรู้ ความสามารถและกำลังใจนั้น อย่าตั้งให้สูงเกินไปจนเอื้อมไม่ถึง ตั้งอุดมคติ แล้วขั้นตอนไปก็พิจารณาดูว่าการที่เราจะก้าวหน้าไปสู่อุดมการณ์อุดมคติ จะต้องตั้งใจทำอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งใจไว้เป็นข้อข้อให้ชัดเจน อย่าให้มากจนไปจนเกินทำไม่ไหว อย่าให้น้อยเกินไปจนไม่ต้องใช้ความพยายาม เช่นตั้งใจเรียนว่า ให้นักเรียนตั้งใจจะไปโรงเรียนทุกวัน เว้นแต่เจ็บป่วย หรือมีความจำเป็นจริงๆ จะกราบคุณพ่อคุณแม่ทั้งก่อนไปโรงเรียนและกลับจากโรงเรียน จะเคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์เสมอ จะไม่ฝ่าฝืนข้อบังคับของโรงเรียน จะเรียนจนจบหลักสูตรจึงจะออก คุณครูตั้งใจไว้ว่าจะมาสอนนักเรียนทุกวัน ไม่เอาเวลาราชการไปทำกิจส่วนตัว จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กคนสุดความสามารถ จะทำตัวให้เป็นครูที่ดีที่สุด จะงดเว้นอบายมุขทุกอย่างที่ชาวพุทธไม่ควรทำ อีกยังมีพวกขี้เมาก็ควรตั้งใจว่าตลอดพรรษา 3 เดือนนี้จะไม่กินเหล้าอย่างเด็ดขาด จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกข้อ จะเลิกคบเพื่อนขี้เมาเสียที จะเลิกตีเมียตีลูกเพราะหิวเหล้าอย่างเด็ดขาด พี่น้องพุทธบริษัทที่เลิกความชั่วอย่างหยาบได้แล้วก็ควรตั้งใจว่าจะไปวัดทุกวันพระ จะรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ จะฟังธรรมเทศนาทุกวันพระและวันธรรมดาที่มีผู้แสดงธรรม จะเลิกนินทาว่าร้ายคนอื่น นี้เป็นแนวทางที่บอกเอาไว้นะโยมนะ ส่วนท่านที่จะตั้งสัจจะอย่างไร ขอจงตั้งตามใจชอบ แต่การตั้งสัจจะนี้จะต้องตั้งใจในทางที่ดีเท่านั้น ไปตั้งสัจจะในทางที่ชั่ว เช่นตั้งใจว่าจะกินเหล้าตลอดพรรษา หรือเล่นไพ่ตลอดพรรษา อย่างนี้ไม่ได้ เมื่อตั้งใจจะทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราตั้งใจไว้แล้ว จงพยายามกระทำตามที่ได้จริงๆ จึงจะชื่อว่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองได้ การฝึกหัดตนให้เป็นคนซื่อสัตย์ <coughs> ซื่อสัตย์ต่อตนเองนี้ บางคราวต้องทำตัวเราเป็นโจทก์ฟ้องกับตัวเราเอง และแล้วก็ยอมทำตัวเองให้เป็นจำเลย แล้วกลับตั้งตัวเองเป็นผู้พิพากษาตัดสินความผิดความถูกต้องของตัวเราเองอยู่เสมอ ถ้าทำผิดรู้สึกท้อแท้ ต้องหาทางปลอบใจตนเองให้มีกำลัง ถ้ารู้สึกว่าจะห้าวหาญเกินไปนัก ต้องข่มเอาไว้บ้าง เอาสติสัมปชัญญะค่อยกำกับอยู่เสมอ อย่าให้เผลอลืมสัจจะเสีย มีความเพียรพยายามในการที่จะทำตามความตั้งใจโดยไม่หยุดยั้ง แม้จะมีอุปสรรคก็ไม่ท้อแท้ ฝึกบ่อยๆ เข้านี่ เราจะกลายเป็นคนที่มีนิสัยซื่อสัตย์ต่อตนเอง จนเป็นคนชนะตนเองได้อย่างอัศจรรย์ ผู้ที่มีชีวิตเจริญก้าวหน้าทางโลกและทางธรรม ล้วนฝึกตนให้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐได้ก็เพราะความซื่อสัตย์ต่อตนเอง นะคุณโยมนะ อันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นี่ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เช่น ทำทุกสิ่งได้ตามความตั้งใจ รักษาศีลห้า ศีลแปดได้บริสุทธิ์ จะเป็นคนที่มีความสุขใจอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะตัวเราเองนี่ ติตัวเราเองไม่ได้ แล้วใครก็จะติไม่ได้ บุคคลประเภทนี้มีความกล้าหาญในการทำความดี กล้ายืนปราศรัยต่อหน้าผู้คน มีความสุขอยู่สม่ำเสมอ พวกเราทั้งหลายจงควรฝึกตนให้ได้ในเรื่องนี้นะคุณโยมนะ วันนี้อาตมาก็ฝากข้อคิดไว้ให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจ ในการบุคคลที่โกหกมากที่สุด นั้นก็คือตัวของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นหรอกจะมาโกหกเราได้ ถ้าเราไม่แก้ไขในตัวเราเอง วันนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่เข้ามาฟังมารับชม ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ถ้าไม่ถูกใจก็ขอให้เลื่อนผ่าน ก็ขอเจริญพร อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ก็ให้จงบังเกิดแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เข้ามาชม ขอเจริญพร